สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เป็นประวัติของเซียนโยเด้อค่ะนี่ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาพี่น้อง วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเซียนโย ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์ เต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ จับมือกันมากอดข้อกันเดิน สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวเน้นตัวเจาะพร้อมเด้อค่ะ ของเซียนโย เป็นจั่งใด เอฟ ซี ไผได้ไผมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ เอฟ ซี ของเซียนโย ดีใจนำค่ะ ไผตามของเซียนโยเนาะ ของเพิ่นเดินเพิ่นเข้า แนวทางใหม่มาแล้วค่ะ แนวทางใหม่ของเซียนโยวันที่สามเป็นมื้อนี้เนาะค่ะ ตอนสองทุ่มครึ่งวันพุธ วันพุธที่สาม สองทุ่มครึ่ง เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เอฟ ซี ของเซียนโยไปต่อลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนโยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเซียนโยค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นให้มาหกกับเจ็ด สองตัวสี่หาง หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สามตัวหางเดียวค่ะ เจ็ดหกหนึ่ง วิ่งรูดเน้นท่อกันค่ะ เด่น เด่นเท่ากันหกกับเจ็ด สองตัวนี่ สองหางค่ะ เพิ่นเน้นให้มา หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งค่ะ มีหางเดียวเด้อค่ะ เซียนโยเน้นให้มาสามตัว เน้นเน้นเจาะเจาะหางเดียวค่ะ สามตัว เจ็ด หก หนึ่ง แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเซียนโยเนาะ แคปหน้าจอไว้ไปลุ้นกันมื้อแลงค่ะ สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา ไผบ่ทันได้มาไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับเซียนโย แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วมาไปต่อ เป็นของใคร ของอปอยเปตค่ะ อปอยเปตของเพิ่นก็เข้าไปตัวหนึ่งอยู่แล้วค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถือว่าเพิ่นเดินดูแนวทางของอปอยเปตเนาะวิ่งรูดเข้าไปศูนย์ค่ะ เข้าไปศูนย์ตัวเดียว ศูนย์แปดแปด สี่ศูนย์ ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของเซียนโยเอ้ยของอันอปอยเปต ของอปอยเปตค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยกราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ ให้แนวทางมาวางทางช่องน้อยๆของเจตาพารวยเนาะค่ะ เป็นจังไดพี่น้อง เบิ่งแนวทางของอปอยเปตล่ะ หางเดียว หางเดียวหนึ่งเจ็ด วิ่งรูดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองตัวหนึ่งหาง คักแน่วะ ของอปอยเปต อ้าว เอฟ ซี มักหน่อยเนาะค่ะ บูขนาดบูขนาดอปอยเปตนี่หนึ่งเจ็ดเอากลับก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ สามตัวค่ะสามตัว หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด แคปหน้าจอเด้อค่ะไปกับอปอยเปตหางเดียว แน่นแน่นแข็งแข็งเพิ่นให้มา ให้แน่นแน่นเด่นเด่นหางเดียว เอา เอฟ ซี มาไปมาลุ้นกันกับอปอยเปตมื้อแลงสองทุ่มครึ่งค่ะ เอฟ ซี ของอปอยเปตจัดค่ะจัดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ จัดไปตัวเนาะพี่น้องหางเดียวไหม บูคักอปอยเปต <laughs> ให้กำลังแรงใจกัน บูบู คักขนาด ถึกใจ เอฟ ซี อปอยเปตเจ้า ท่อกันเด้อค่ะสามตัวนี่ เท่ากันเนาะเพิ่นบ่วงกลมมาให้เจตาเด้ขีดเส้นอ่ะเอาที่เฮาชอบเนาะพี่น้องพิจารณาเอา เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะน้อยๆนี่แข็งๆเน้นๆของอปอยเปตก็จัดเอา แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอ กับอปอยเปตเนาะ แคปหน้าจอแล้วมาไปต่อค่ะ เป็นของใคร มาไปต่อเป็นของใคร ของลุงทรงค่ะ ลุงทรงวันที่หนึ่งกับบ่หลุดค่ะเดินด้วยกันศูนย์บนล่างเนาะ กอดข้อกันมา <laughs> ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะสองตัวเข้าหนึ่งตัวเนาะก็ถือว่าบ่หลุดของ ของลุงทรงเนาะค่ะ ของลุงทรง ก็ถือว่ายังไม่หลุดเนาะ ไปต่อไปใหม่ค่ะ สายวิ่งสายลูดพี่น้อง บนล่างพร้อม เพิ่นเขียนมาบนล่างกับบนล่างอีหลีเนาะ เข้าไป กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาเบิ่งตัวใหม่แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ ไปต่อกันสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเป็นวันพุธที่สาม ไปต่อกับลุงส่งเนาะ ไปต่อกับลุงส่ง วิ่งรูดของเพิ่นให้หกกับ เก้ากับหกค่ะเก้ากับหก สองตัว สี่หาง หนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้า แปดเก้าค่ะ ล่องค่ะเลขล่องเพิ่น ล่องศูนย์สี่หกสี่ เก้าหก สี่หางนี่เด่นค่ะเน้นให้แล้ว สามหางนี่ล่องเด้อค่ะพี่น้อง สามตัวนี่สี่หางค่ะ สามตัวสี่หาง ศูนย์หนึ่งเก้าหก ห้าเก้าสี่เจ็ดเก้า ห้าเก้าเอ้ยห้าแปดเก้า แคปหน้าจอค่ะใครจะตามต่อกับลุงส่ง ใครจะตามต่อแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อกับลุงส่งเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเป็นของใครนะ ไปต่อเป็นของใคร แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับลุงสงวิ่งรูดเพิ่นเด่นเก้าเด่นเก้าเด้อค่ะเจตาจะลืมบอกเด่นเก้าล่องล่องหกเนาะ เด่นสองตัววงกลมนี่ก็ล่อง อ่าเด่นวงกลมหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าค่ะ แต่ว่าสามตัวนี่ทอกันหมด เอาชอบก็จัดค่ะพิจารณาเอาไผชอบ ตัวใดหางใดคู่ใดเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับลุงส่ง แคปหน้าจอ ไปต่อกับลุงส่งเนาะ ไปต่อกับ ดาดาพารวยค่ะ ดาดากะบ่หลุดค่ะมาอยู่ สายวิ่งสายลูดเป็นจังใดดาดาพารวย คนสวยในช่องเนาะค่ะ คนสวยในช่องเป็นจังใด ดาดาพารวย เข้าไปซีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งที่ผ่านมา ดาดาคน ดาดาพารวยคนสวยในช่อง สายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ ดาดาพารวย กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ วันที่หนึ่งของเพิ่นกับบรุษมาไปต่อตามใหม่มือนี้ค่ะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะ วันใหม่ไปใหม่ ดาดาพารวยค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นแปดกับเก้าค่ะ สองตัว สองหางที่เก้ากลับให้แปดเก้าเก้าแปดสี่ห้าห้าสี่หางเดียวค่ะสามตัว ห้าแปด เก้า สี่ตัวหางเดียวค่ะ สี่ห้าแปดเก้า เด่นเน้นทอกันค่ะแปดเก้าเนาะวงกลมไม่ทอกันเน้นสองหางสองตัวแปดเก้ากับสี่ห้า สามตัวนี่ค่ะมีหางเดียวค่ะสี่ตัวกับหางเดียวเนาะห้าแปดเก้าสี่ห้าแปดเก้าค่ะ เอาแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับดาดาพารวยเนาะ ดาดาพารวยแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเพิ่น คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมือแรงค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ